ယသးကလၢယပၢ်တၢ်အဲၣ်တီဒီးနၤ, နဟ့ၣ်လီၤတၢ်အဲၣ်ခဲလၢာ်လၢပှဲၤလၢယၤ, ယနၢ်ပၢၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤတၢ်လၢလိၣ်မး, တၢ်အဲၣ်လၢအအိၣ်တဖၣ်ဟ့ၣ်လီၤပသး, တဂၤလၢပသနၢၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်လၢဂၢၢ်ကျၢၤ မ်ကတုၤလၢတၢ်မၤနၢၤ
จากเมื่อปีที่แล้วที่เราเดินทางไปบ้านห้วยขนุนในช่วงหน้าฝนของเดือนกรกฎาคม 2565 มาปีนี้เราจะลองไปดูซิว่าเมื่อถึงหน้าร้อนบรรยากาศของบ้านห้วยขนุนจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมกันครับ
ไป ลุยกัน เที่ยวป่าหน้าร้อน บนยอดดอย ของบ้านห้วยขนุน มาช่วงนี้ก็บรรยากาศก็จะแห้งแล้ง ก็มีฝุ่น PM 2.5 เยอะเหมือนกันนะครับ มองไม่เห็น อากาศก็ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าในเมืองนะครับ ดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้สิ วันนี้เราจะมาเป็นชาวไร่มันสำปะหลัง ช่วยกันขุดหัวมันสำปะหลังครับ ช่วงหน้าฝนตรงนี้ก็จะเขียวชอุ่มไปเลย ไปด้วยต้นมันสำปะหลัง และด้านล่างก็จะเป็นข้าวโพด ส่วนแปลงด้านล่าง ข้างล่างนั้นก็เป็นนาขั้นบันไดปลูกข้าว ในช่วงนี้ก็จะน้ำน้อย เดือนเมษายน 2566 จะมีเจ้าของไร่กำลังเดินมา โอโมเชเปอร์ไปไหนกันครับ
ไปขุดมันสำปะหลังค่ะ
ไปช่วยทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทำงานแลกข้าวแลกที่นอน
อิ่มที่พ่ออย่าไปกิน
โอ้น้องวัวเดินขึ้นมาถึงบนนี้น่ะ
ค่ะ
มันค่อยๆเดินขึ้นมาเนาะ ค่อยๆไต่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดกันนะครับ มันสำปะหลังใช่ไหมครับ
มันสำปะหลังครับ อันนี้ข้างหน้าน่าจะได้2 ปีเนี่ยที่ แม่อยู่เดิน ที่เวลาที่เมื่อนาปีที่แล้วที่โค่ใน แม่เต็กดีไม่เห็น มันอ่อนมาเหรอ รอบนี่มันลูกใหญ่หน่อย ลูกใหญ่หน่อย
อันนี้ก็จะหัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ให้เขาใหญ่ อันนี้น่าจะนานหน่อย
นานหน่อย
ที่ตอนที่ขู่นี่ ไม่เห็น เอาที่หลัง
บรรยากาศการเก็บเกี่ยว ผลผลิต
แต่ว่าตึ๊ดเลยที่ไปจีเด้อ
หัวมันสำปะหลัง
แต่แกอีกแล้วลาดูเดี๋ยวว่าจะนอน
ยตาคือเลยปาตาเอโตโรนา เนเฮลตาเอแคลเลเปลยา ยนาเปลฮโคอิตาเลโลมา ตาเอเลโอตพาเฮลปตา ตกาลปตนะโอราตาเอเลกกลมอกตุลตามานะชุปตามุลาพอตดีนตาโลบาโฟตาโลตมาโลตมนานิโนตมโลเกนากยอกยอตุลตาติจุปา ลาลาลาล ลาลาลา ลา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  ลาลาลา
เอ๊ะชู บ้าก่อนเอ๊ะชู เอ๊ะชู โอเคหมดเลย
วันนี้นะคะ ครอบครัวของ Memo ก็จะมาทำหมูกระทะกินกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็มี FC ท่านหนึ่งค่ะ ขนพวกวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการกินหมูกระทะค่ะ มาเยอะแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็แบบตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่จะได้กินหมูกระทะวันนี้ ส่วน Memo นะคะ ก็เตรียมหมูที่จะทำหมูกระทะค่ะ นี่แหละค่ะ เนื้อหมูที่ได้ซื้อมานะคะ ทุกคน เอามาใส่ในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ แม่ก็เตรียมย้ายฟืนนะคะ จากเตาใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราจะใช้แกนข้างในของข้าวโพดนะคะ มาดังไฟวันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ถ่าน และตอนนี้ก็เตรียมพวกน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือของน้องสาว Memo นะคะ ก็จะทำน้ำซุปในวันนี้ หลานตัวแสบของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นไม่เบาเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มีแบบหมูผักต่างๆ ที่เราเตรียมมาในวันนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Memo จะเป็นแผนกปิ้งค่ะ ในแผนกย่างหมูนะคะ เริ่มด้วยตรงที่ข้างบนนะคะ จะบอกว่าไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ มีแบบหมูสามชั้นหมดเลย นี่ก็ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย ตอนนี้ก็มีบางอันที่สุกแล้วค่ะ ปิ้งๆ ปันไปนะคะ อันนี้ก็แบบเน้นปิ้งให้คนอื่นนะคะ ตัวเองไม่กินค่ะ ตัวเองกินแต่ผักนะคะ นี่ หลานตัวแสบของเราชอบกินวุ้นเส้นค่ะ น้องไม่ชอบกินน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ แม่กับน้องสาวนะคะ ก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย คุณพ่อนี่ไม่กินค่ะ คุณพ่อไปทำอาหารข้างบนกินข้าวนะคะ คุณพ่อไม่กินหมูกระทะค่ะ พ่อบอกว่ากินไม่เต็มที่ค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือ FC ของเรานะคะ ที่มาเลี้ยงหมูกระทะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลานตัวแสบก็ใช้ตะเกียบเป็นด้วยนะ นี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีมาก
วุ้นเส้น วุ้นเส้นมาได้ป่ะ ไม่เคย วุ้นเส้นได้ มีเคยออโต้ วุ้นเส้นเนี่ย แยกกิโลก็พอเหรอ
โอ้ กิโลเลยจ้ะ
โอ้เหรอ
หมดที่เลยโลจิเลย
เออ อ่ะ ก็เราอยากกินเลยที่วะแต่ก็ไม่รับหรอก <laughs> จะได้เราพอดีอะไร
ถ้าเราน่ะสิไม่บ้าใช่ไหม
เออมาแย่ที่พอเหรอ พาเรียบร้อยน่าเสียดาย
มาเอาแล้วในบุตรโบที่
มา
มาเข้าก็เถอะ
ไม่อะก็เราเปียกก็คือมาแล้วเขาก็จะได้ตลกกว่านั้นเลย
เอาวีเหรอ
เอาวี ต้องพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะคะพี่บอย อร่อยค่ะนะ อร่อยค่ะ
มาได้มาได้เรื่อยๆนะ
มาแต่ละแรกเลยนะ แล้วเราคิดว่าอยากจะมาอะไรนานๆแต่แบบ
สำหรับบรรยากาศการกินหมูกระทะในค่ำคืนนี้ ทุกคนดูมีความสุขมาก โดยเฉพาะเจ้าหลานชายตัวน้อย หลังจากที่กินอิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอขี่หลังคุณปู่ ให้คุณปู่กล่อมจนหลับคาหลังไปเลย แต่พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ
วันนี้จะต้มให้พี่กินกับน้ำจิ้มชาวบ้านเราจะไม่มี แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือมันจะเป็นดอก ก็คืออันนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันจะขึ้นตอนที่มันเป็นต้น
เหมือนฝักข้าวโพด
ใช่